เจ้าสัตว์ประหลาดหน้างางโง่มันละ ฮะ ตีทีเดียวตายท่านผู้ชม
เล่นกับติว ชิวกับแม่
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับติวเตอร์ในช่องเล่นกับติว ชิวกับแม่ตอนนี้ผมนั้นกำลังจะสู้กับสัตว์ประหลาดพร้อมกับกองทัพของผมนั่นเองจริงๆกองทัพผมมันมีน้อยมากและไอ้คราวนี้ไอ้ตัวบ้านี่ก็มากินผมอีกแล้ว อย่าเจ้าแมงกะพรุนไม่เอาอย่างนี้ ผมไม่รู้จะเรียกว่าไงแต่ผมจะลอง อีกแล้ว ตัวใหญ่ไม่พอ หนีทันหนีทันหนีทัน นี่ตัวบ้าอะไรเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมจะต้องเอาเรียกลูกน้องลงมาอีกครั้งหนึ่ง ลูกน้องอันเป็นเพื่อน ขอให้จัดการได้เถอะ โดนรัวๆโอ้ ถ้าไม่มีทางเลือกผมจะใช้พลังแห่งพลังอาวุธสงครามสแตน <laughs> ตอนนี้ผมก็คือสแตนละ สแตนยังสู้ไม่ไหวเลยลองคิด ไอ้นี่มาจากไหนไอ้นี่มาจากไหนอ๋อผมลืมไปว่าเกาะนี้มันมีไอ้ spider แมงมุมบ้านี่ด้วย ผมลืมไป แล้วตัวนี้ก็ติดเกาะ นี่มันสิ่งที่แย่มาก จ้า ยังไม่รอดเลย ตัวประหลาดเลยเนี่ย ผมไม่รอดแน่นอนผมไม่รอดแน่ผมไม่รอดแน่ ฮะ อ๋อนี่คือเขตศักดิ์สิทธิ์ไม่สามารถมาได้ยกเว้น นี่ไงเขตศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมคุณผู้ชมครับเขตศักดิ์สิทธิ์ไอ้พวกนี้แม่งไอ้พวกนี้ขอเทิมไอ้พวกนี้ก็จะติดเห็นไหมครับเขตศักดิ์สิทธิ์มีประโยชน์แค่ไหน ว่าแต่ว่าไอ้ตัวบ้าพวกนี้คือตัวอะไร นะผมจะเรียกสังภเวสี ให้มันดีๆหน่อยแล้วกันนะครับสังภเวสีที่ผมเคยปราบมาแล้ว นั่นก็คือ ได้ เอาจริงๆนะไอ้พวกนี้ผมว่าผมจะปฏิ ผมจะเรียกปฏิเทเทนามาเอาปฏิเทเทนาเอาปัทยาการ์ตูนแคทเรียกออกมาเรียบร้อยไปฆ่ามัน ฆ่า อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนอยู่ไหนเร็วเข้าเร็วเข้าจะตายแล้ว รู้แล้วว่าอยู่ไหน ทำไมเสียง ว่าแล้วไงว่าต้องทำอย่างนี้ stand เร็วเข้าเรียก stand ให้ลอยขึ้นด่วน <laughs> ตอนนี้ผมมีพลัง stand ผมก็ลอยได้แล้ว <laughs> ผมลอยได้เรียบร้อย เขากันมัน มาดิมาสิ อะไรเฮ้ stand นั้น ผมจะสู้มันยังไงเนี่ย และไอตัวนี้ยิงอะไรเนี่ย เอาอะไรไงเฮ้ยไอ้นี่มาจากไหนอะ อย่าบอกนะ ไอ้พวกนี้คือตัว อ่อนมันเหรอ มันใช่เลยเนี่ย นั้นผมจะต้องหาวิธีที่จะฆ่ามัน เอาแล้วไง เอาแล้วไง นั้นผมโอ้โหแล้วผมจะสู้กับสัตว์ประหลาดอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยครับ ท่านผู้ชมครับ ช่วยต่อสู้ช่วยต่อสู้ช่วยต่อเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยการ์ตูนแคทนายจะตายนะการ์ตูนแคท ไม่นะการ์ตูนแคท เอ๊ะ ผมรู้แล้วผมจะใช้อะไร มานี่เจ้าพวกสัตว์ประหลาดโง่งั่ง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 โง่ ผมตายแน่นอนผมตายแน่นอน เรือสปีดโบ๊ท อ้าวตอนนี้กำลัง แป๊บหนึ่งผมใช้พลังการความคิด ของผมเลือกเรือสปีดโบ๊ท หนีด่วนหนี หนี หนี หนีเสร็จแล้ว ท่านผู้ชมครับมันตามผมแล้วผมจะจัดการมันยังไงเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะผมมีวิธี นะ เดี๋ยวแล้วมันกินตัวอะไรอะ อย่านะ ต้องอย่านานเกินไปด้วย เอาอาวุธอะไรดีนะ อาวุธสุดเก่งกล้าที่ผมใช้ประจำ โอ้โหไม่น่าทำไมตาย เจ้าสัตว์ประหลาดหน้างางโง่มันละ ฮะ ตีทีเดียวตายท่านผู้ชม ฮะ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะจบเร็วไปไหมครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้จบเร็วแปลกๆนะครับแล้วการ์ตูนแคทมันทำอะไรกันอยู่นะ ผมว่าการ์ตูนแคทเป็นบ้าแล้ว เอาเข้าไป เล่นอะไรเลย ไอ้นี่มันยิงใส่ใครเนี่ยฮะยิงใส่ใครเนี่ย ผมไม่เข้าใจเลยครับไอ้พวกนี้เป็นอะไรกันเนี่ย ยิงใส่ใครก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าผมนั้นจะทำการ เทเวอร์กับเทเวอร์ปะทะกันอีกครั้งหนึ่ง ว่าใครจะเก่งกว่ากันนั่นเอง ผมจะเอาตัวนี้มาก่อนเลย นี่คือเจ้า อะไรไม่รู้ลืม เจ้าพ่อ D17 มั้งโอ้โห ผมจะลองดูว่าถ้าเกิดว่าเจ้า A17 นั้นสู้กับ เนี่ย ผมจะอยากรู้ว่าไอ้พวกนี้มันใครมันจะชนะนั่นเอง มาสองตัวนี้สู้กันใครชนะ ก็เข้าไป ใครชนะเนี่ย ตอนนี้เราดูผลไม่ออกเลยแล้วตอนนี้ตาใหญ่มาก เอางี้แล้วกันผมจะย่อขนาดมาให้ได้ ไม่ว่าจะทำยังไงผมจะต้องย่อมาให้ได้ ย่อ ตัวมันอยู่กันตรงไหนเนี่ย จะ ย่อไม่ได้อะเข้าสิงไม่ได้ด้วย ว้า ตัวนี้มันมาอีกแล้ว เอาเป็นว่าผมช่างมันก่อนผมต้องหาตัวมันก่อน เอาจริงๆนะผมไม่ต้องหาตัวมาแล้วล่ะผมจะใช้วิธีแบบ ไม่ใช่แบบ โกงสุดๆคราวนี้พอใจอย่างนะ ผมคิดว่าเราจะต้อง มาปะทะกันดวลกันอย่าง ตัวนี้ตัวเนี่ยโอ้ แม่เจ้ามัตตฟ้าเลย ไอ้นี่อีกแล้ว ถ้าตัวนี้ไม่ใช่ตัวเนี้ยอ๋อนี่ไงตัวลูก ตัวลูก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  มาดูกันว่า ดูไอ้พวกนี้มันมากันแล้ว เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหเอาเฮ้ยไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา เอาจริงๆนะผมคิดว่าผมจะไม่อีกแล้ว ผมจะไม่เอาจับมันไปสู้กันอีกแล้ว ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะต้องใช้อาวุธลับก็คือยิง ทีเดียวระเบิด แต่ถ้าคลิปนี้มันใช้ของโกงๆอย่างนี้นะครับผมว่ามันก็ไม่สนุกผมก็เลยจะ เอาของที่มัน นะ ไม่ได้ตาย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย มันปีนได้ด้วยมันปีนได้มันปีนได้ พูดว่าไงดี ตายตายตายให้หมด ไม่รอดไม่รอดไม่รอดแน่นอน โดด มามา มา มา โอ้โหไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย ผมรู้แล้วครับว่าไอ้ spider เกิดจากตัวอะไรรู้ไหมครับ มันเกิดจากไอ้เจ้าเนี่ยไอ้ตัวนี้คือ ไอเนี่ยคือตัวแมงมุม คือจริงๆแล้วผมไม่ได้เสกแมงมุมนะครับท่านผู้ชมครับคือเจ้าเนี่ยนะเหตุผลที่มันกลายเป็นแมงมุมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ร่างแรกเป็นปลาดาวร่างที่สองอะไรก็ไม่รู้ ผมจะลอง นี่จะให้ผมยิงบ้างไหมเนี่ยครับ มา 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 ระเบิดคราวนี้เทพเจ้ายิง ตายไหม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  โอ้โอ้โอ้ผมแหลกแหลกแหลก ผมแหลกละแหลกแหลก มาดูกันว่า ใครจะรอด เอาแล้วไงเอาแล้วไงอ้าวผมตาย เอาเข้าไป เอา ปืนเทพเจ้าประทานสวรรค์ งั้นผมก็ใช้บะแตงโมแล้วกัน บะแตงโม อ้าว บะแตงโม ไม่นะบะแตงโม ไม่ตายไม่ ตายงั้นเหรอ เข้าใกล้มา ในที่สุดก็ตาย อย่างมีความสุข โอเคอันนี้ จากกลางหน่อยละ มันไม่ตายง่ายๆจริงๆด้วย ตายแล้วครับท่านผู้ชม อัดปืนลูกซองไปขนาดมันจะตายไหมผมดูซิว่ามันจะตายไหมครับ ไอตัวที่ติดอยู่ข้างบนนั่นน่ะ โอ้มระเบิดไปตาย แล้วการ์ตูนแคทหายไปไหนแล้วเนี่ย สงสัยตายแล้วมั้งโดนระเบิดขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม มาแต่ก่อนจะจบคลิปนั่นเองผมจะ ถ้าเกิดว่า มา โยโย่3ตัวกับอันนี้1ตัวใครจะชนะผมอยากแล้ว โยโย่ มันก็วาร์ปใกล้ๆเราไหม แล้วถ้าเกิดว่าผมเอาแบบ โยโย่ประมาณแบบเยอะๆเลยอะ เยอะๆเลยแล้วก็สู้กับไอ้หมอนี่ โอ้ อันนี้ผมจะปิดคลิปด้วยอันนี้แล้วกัน โอ้โหอะไรเนี่ยงั้น ถ้าเกิดว่า อ่ะผมจะเอาทุกตัวในเทเวอร์ในสันสู้กันทั้งหมด โอเค อันนี้จบจริงๆละอ่ะ มาพูดสัก ที โหดมาก ช่างมันและสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าบ๊ายบาย เฮ้ยอย่า